เด้พวกเจ้า หลังจากเฮ็ดแกงเผ็ดแล้วเนาะ ก็ออกมาตะเลินป่าว่าสิมาหาเห็ดเนาะพวกเจ้า After I make the chicken red curry, you guys, I wanted to check out the mushroom again. So, but look at it. I'm not gonna find nothing. เห็นบ่พวกเจ้า ก็ยังว่าข้อยว่ามันบ่คือกันกับบ้านเฮา ที่ว่าเฮาสิมีโอกาสได้ไปหาได้อยู่ตลอดหั้นนะพวกเจ้า ไปยามใดก็หาได้อยู่ตลอดหั้น มันเป็นจั่งซี้ละบ่นี่นะ ป่านี่เห็นบ่ นี่ ใบไม้มันเป็นจั่งซี้แล้วมันสิไปหาจั่งใดละเห็ดละบาดนี่หั่น นี่เห็นบ่พวกเจ้า เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อ นี่เห็นบ่ เห็นบ่ หล่นลงมาลูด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 พุ้น พุ้น ใบไม้มันเป็นจั่งซี้แล้วมันก็ไปหาเห็ดหาหอนนี่หยังบ่ได้แล้วเพื่อนๆเอ้ย จบข่าวพอดี เข้าป่าหาเห็ดบ่ได้ละ บ่มีเห็ดให้หาละ คันบ่พุ้นแหละ ปีหน้าพุ้นแหละพวกเจ้าจั่งสิได้พ้อกับข้อยหาเห็ดอีกเนาะ เอาบรรยากาศป่าไม้มาให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เด้อ ตั้งใจมาหาเห็ดนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่มีแล้วแหละ นี่เห็นบ่ หั่น นี่เห็นบ่ นี่ People change, season change, you guys. See? No more mushroom, no more nothing. Fall, falling, falling, see? นี่ บรรยากาศป่าไม้มาให้เบิ่งมาชมซื่อๆเนาะ มาบอกพวกเจ้าซื่อๆเด้อว่าบ่มีเห็ดให้หาแล้วปีนี้พวกเจ้านี่ เห็นบ่ นี่ เป็นจั่งซี้แหละ อันนี้ประเทศอเมริกาเด้อพวกเจ้าเด้อ มันเป็นจั่งซี้ นี่เห็นบ่ ฮอดยามเย็นยามหนาวแล้ว มันก็บ่มีปัญญาสิไปหาเห็ดหาหอนอีหยังอีกละ เห็นบ่ หั่น มันก็บ่เกิดแล้ว มันเป็นจั่งซี้แล้ว มันบ่เกิดโลดคู่ปีนะ เบิดละ เบิดเห็ดให้หาละ ปีนี้ข้อยบ่ได้เห็ดให้พวกเจ้าเบิ่งหลายซ้ำเนาะ เห็ดอันน่ะ ขอนสนน้ำผึ้งคู่ปีนะ ข้อยได้บักหลายๆ หลายแท้หลายว่าเนาะ คันผู้ใดที่ไปติดตามคลิปเก่าๆของข้อยเด้อ แต่ว่าปีนี้ข้อยบ่ได้เห็ดเลยนี่เห็นบ่ บ่ได้เลย บ่ได้แท้บ่ได้ว่า เพราะว่ามันหนาวไวแล้วมันก็บ่ค่อยเกิด ธรรมชาติเปลี่ยนแปลงปีนี้พวกเจ้า ไปทางใดก็เป็นจั่งซี้เบิดแล้วพวกเจ้าเอ้ย มันหาจั่งใดเห็ดมันบ่มีแล้ว มันเป็นจั่งซี้เบิดแล้วนี่ หั่น ดินแห้งกระด้างอยู่ซะ มาเบิ่งให้เห็นคาตา คาตากับคาตาบ่มีเห็ดอีหลี เห็นบ่ บ่มีจักดอก ดอกหนึ่งก็บ่เห็น เป็นจั่งซี้เบิดละ เบิ่งใบไม้จั่งซี้เบิดละ เห็นบ่ มันเป็นจั่งซี้เบิดละ มันสิหาเห็ดมาแต่ไสละบาดนี้ บ่มีเห็ดให้หาละ ป่ามันเป็นจั่งซี้เบิดละพวกเจ้าเอ้ย โอ้ย สะออนเด้เนาะ ข้อยอยากไปหาคือพวกเจ้าเด้ หาได้ตลอดอยู่บ้านเฮาหั้นนะเนาะ สิบ่มี โนนบ่อนเฮามาหาเห็ดก็ได้พวกเจ้า หาเห็ดบ่ได้ละ มันเป็นจั่งซี้ไปเบิดแล้วเด้ อาบน้ำ แต่ว่ามันยามหนาวแล้ว นี่เด้ เอ้า นี่เด้ บรรยากาศมาให้เบิ่ง สวยงามหลาย เบิ่งฟากนี่พวกเจ้า งามงาม ใบไม้พุ้นนะ เปลี่ยนเป็นสีนี่ละ ฟากนั้นขึ้นไปกับพุ้น โนนบ่อนข้อยเคยขึ้นก็บ่มี มีหยังเลยละ สายให้เบิ่ง มีแต่ป่าไม้แห้งๆ ละ หล่นสิเบิดละ ใบไม้หั่นเห็นบ่ สิหล่นเบิดละ นี่ก็บ่อนข้อย คือบ่อนข้อยที่เฮาเคยย่างลงไปเนาะ ก็เป็นป่าจั่งซี้ล่ะ ว่าสิเจอหยังแล้วล่ะมื้อนี้นะ เบิ่งเด้อ ข้อยสิย่างเข้าไปในนี่ให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่เด้ นี่เด้ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ นี่หล่นลงมาฟุกฟิกฟุกฟิกอยู่ เปลี่ยนสีเบิดแล้ว เพิ่นเห็นบ่ ไปทางนี้แฮ่งใบไม้หล่นหมดละ หัวร่อนหมดละ เจ้าเอ้ย หัวร่อนหมดละ แถบนี้ก็ได้ เห็นบ่ ทางที่ข้อยลงไปบ่อนนี้ก็บ่มีดอกพวกเจ้าเอ้ย มีแต่ตอแห้งๆ บ่มีเห็ดมีหอนอีหยังเลย พุ้น ได้แต่บรรยากาศนี่แหละมาให้พวกเจ้าเบิ่ง ย่างทวีปอ้อมแดนและยังบ่เห็นเห็ดจักดอก ได้แต่บรรยากาศเด้อให้เบิ่งมื้อนี้ บ่มีเห็ดซ้ำ เฮ็ดแกงเผ็ดให้กินแล้วก็ว่าสิออกมาเบิ่งเห็ด บ่มีเห็ดจักดอกพวกเจ้าเอ้ย นั่น เห็นแต่ตอ เจอแต่ตอแต่บ่มีเห็ด เห็นบ่ บรรยากาศมาให้เบิ่งเท่านี้ละ นี่ อันนี้ก็คือหนองน้ำที่อันข้อยข้ามฟากไปหั้นนะเนาะพวกเจ้า ข้อยบอกพวกเจ้าตอนนั้นละ เห็นบ่ เปลี่ยนสีเบิดละ ใบไม้ก็ได้ เห็นบ่ ใบไม้เปลี่ยนสีเบิดละ เห็นบ่ เข้าป่าหาเห็ดมันก็บ่มีแล้ว มันเป็นจั่งซี้แล้วเด้พวกเจ้า หนาวละ ข้อยมาเลาะเบิ่งอีกมื้อนี้เนาะ ว่าสิมีเห็ดบ่ มันบ่มีพวกเจ้าเอ้ย เป็นจั่งซี้ละ เห็นบ่ เอาแต่บรรยากาศมาให้ชมก่อนเนาะ เฮ็ดกินแล้วแล้วก็ออกมา กะบ่มีหยังเด้ มีแต่จั่งซี้เด้อพวกเจ้าเด้อ เอาแต่บรรยากาศงามๆ นี่มาให้เบิ่งก่อนเนาะ บ่มีเห็ดแล้วเจอกันปีหน้าพุ้นละกับเห็ดเนาะ ปีนี้เบิดละ อ่ะ คลิปนี้ก็เอามาฝากไว้เท่านี้แล้วพวกเจ้า เอาบรรยากาศมาฝากเนาะ Didn't find any mushroom, you guys. No more this year, we all done. Probably next year again. Thank you everyone for watching. ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ Thank you for subscribing. ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง บ๊ายบาย.